Rapaura upara Prithvi Akasha.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้คือสกู๊ปโกจิระกับเหล่าสัตว์ประหลาดใน เกาะกะโหลกกันนะครับ ยังคงอยู่กับสัตว์ประหลาดที่ก็เนาะมันจะเยอะแยะไปไหนนะครับแถมส่วนใหญ่นี่ก็โผล่มาเป็นแค่ตัว background เฉยๆเท่านั้นนะครับ ตัวต่อนี้เนี่ยเป็นตัวที่โผล่หลังซีนของ Silent Jaw นะครับโผล่มาฉากเดียวเช่นกันนะครับแต่ก็ถือว่ามันมีรูปร่างเหมือนกับสัตว์ประหลาดในหนังเรื่องที่ผมดูสมัยเด็ก ซึ่งเป็นหนังที่วัยเด็กเนี่ยผมกลัวมันมากนะครับ นั่นคือสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่า Swamp Locust นะครับ น่าจะประมาณนี้เนาะถ้าผิดก็ขออภัยนะครับถ้าแปลแบบบ้านๆแบบ Google Translate เลยคือตั๊กแตนบึงนะครับ ถึงแม้รูปร่างมันจะดูไม่ค่อยเหมือนตั๊กแตนสักเท่าไหร่นะครับมันดูเหมือนหนอนใต้บึงมากกว่านะครับซึ่งฉากส่วนใหญ่ก็เห็นว่ามันโผล่มาแค่หัวไงแต่ก็มีรูปร่างตอนมันอยู่ใต้บึงไงว่ามันก็ดูเหมือนตั๊กแตนแหละแต่ตอนโผล่มาบนหัวเนี่ย ตอนเห็นไอ้ตัวนี้ครั้งแรกอะหลายคนดูหนังสัตว์ประหลาดสมัยเด็กเนี่ยถ้าเกิดอายุพอๆกับผมนะในยุค 90 ยุคต้นๆ 2000 เนี่ยมันจะมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นหนังแนวสยองขวัญเลือดสาดที่มีสัตว์ประหลาด เป็นหนอนดึกดำบรรพ์ที่มันโจมตีนะครับที่เรียกว่าวิธีกินมันโหดมากนะครับมันไม่ได้กินคนมันดื่มคนอะไรแบบนั้นนะครับ หลายคนคนออกใช่ไหมมันคือหนอนยักษ์ใน Deep Rising นะครับ ผมจำชื่อไทยไม่ได้แล้วอะไรเรือมันจะอยู่ 20,000 โยชน์อะไรสักอย่างนี่นะครับ ซึ่งสมัยเด็กนั้นถึงแม้คะแนนหนังมันอาจจะไม่ ดีอะไรมากแถมรายได้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยแต่เอ้ยมันเป็นหนังสนุกเรื่องหนึ่งนะครับคือดูกะเอาสยองเลยนะครับและดีไซน์สัตว์ประหลาดเนี่ยค่อนจะดูน่าเกลียดน่ากลัวมากๆนะครับ เกิดใครไม่เคยดูก็แนะนำให้ดูนะเกิดใครดูแล้วก็เมนต์กันได้ว่ารู้สึกไงกับหนัง Deep Rising นะครับเรียกว่ามันเป็นหนอนที่ แต่แนะนำว่าอย่าดูตอนกินข้าวนะครับเพราะฉากแหวะมันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่ง Deep Rising เนี่ยก็มีเกร็ดน้อยๆว่าจริงๆหนังนี้เนี่ยมันควรจะเป็นหนัง prequel ของเกาะกะโหลกด้วยซ้ำมันเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลหนัง King Kong เวอร์ชันปกติอะเวอร์ชันคลาสสิกนะครับเพราะว่า ในตอนจบเราก็เห็นว่ามันมีเกาะที่มีสัตว์ประหลาดมากมายไงเขากล่าวว่าเกาะเนี่ยคือเกาะกะโหลก แต่สุดท้ายพอหนังแม่งเจ๊งเนี่ยเขาก็เลยอ่ะงั้นปล่อยทิ้งเอาไว้แค่เป็นหนังเขาคลาสสิกไปแทนนะครับ อย่างน้อยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับจักรวาลคิงคองนิดหน่อยในแง่ของเบื้องหลังที่เขาพยายามจะสานต่อจักรวาลจะขยายจักรวาลนะครับ Deep Rising อ่ะกลับมาที่ตัว Swamp Locust นะครับตั๊กแตนบึง ตั๊กแตนบึงนั้นก็เป็นสัตว์ประหลาดแมลงน้ำขนาดยักษ์ปรากฏตัวใน ของ Skull Island แต่ไม่ได้ปรากฏตัวในหนังจริงๆมันควรจะโผล่ในหนังด้วยแต่ก็โดนตัดออกอีกแล้วนะครับมาปรากฏตัวใน comic Skull Island The Bird of Kong นะครับมีความยาวลำตัว 22-28 ฟุตก็ที่ราวๆ8 เมตรนะครับตัวก็ใหญ่ประมาณนึงนะครับเมื่อเทียบกับคนเนาะแต่เมื่อเทียบไซส์กับสัตว์ประหลาดทั่วไปมันก็จิ๋วหลิวอยู่ดีนะครับโดยมีชื่อวิทยาศาสตร์ที่โมนาดตั้งไว้ว่า Stagnum Acridae ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผมไม่ถนัดการอ่านชื่อวิทยาศาสตร์เลยนะครับโดยดีไซน์นะครับเราก็จะเห็นว่าตั๊กแตนบึงเนี่ยหนองน้ำเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นแมลงลำตัวยาวที่มีแขนขาจำนวนมากเนี่ยยื่นมาด้านข้างเป็นลักษณะของแมลงอะเนาะคล้ายๆขาของตะขาบ ซึ่งมันยาวมากมันยาวจนถึงที่ว่ามันเอาไว้ใช้ในการพรางตัวเวลาโผล่ในน้ำมันจะนอนหงายท้องนะครับอยู่ใต้บึงตื้นๆและโผล่ขาออกมาไม่ต่างจากซากของต้นไม้นะครับ โดยผิวของมันเนี่ย มันจะเป็นสีน้ำตาลแกมเขียวนะครับปกคลุมด้วยเขาและหนามแหลม ปากของมันเนี่ยจะมีลักษณะกลมคล้ายๆกับปลาแลมเพลนะครับปลาแลมเพลก็เป็นปลาที่ค่อนข้างจะดูโหดมากในชีวิตจริงนะครับ ที่มาชอบเกาะกินปลาตัวอื่นนะครับ ซึ่งในปากมันก็จะด้วยฟันแหลมคมนะครับ ถึงแม้อาจจะไม่เหมือนตัว Deep Rising ซะทีเดียวแต่รูปแบบปากกลมๆนี่มันก็แอบคล้ายอยู่นะครับ โดยลักษณะนิสัยของมันนะครับก็มันก็คงเป็นสัตว์ทั่วไปมันเกาะกะโหลกมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นนักล่านะครับที่เป็นทั้งสัตว์กินพืชและสัตว์ แล้วคอยพรางตัวเพื่อซุ่มโจมตีเหยื่อนั่นเองนะครับโดยเรื่องราวของมันนะครับมันปรากฏตัวในบท Valley of the Fallen Gods นะครับ เป็นการต่อเนื่องตอนที่ Silent Jaw ปรากฏตัวขึ้นมาไงและตอนที่คองเนี่ยจากการบึ้มตัวถล่ม Silent Jaw แบบทุบสยับเลยนะครับ พวกบรูที่มาดูซ่าเนี่ยก็ต้องหนีครั้งเมื่อ พวกกินซากอย่างพวกอะไรอะ Death Jackal แล้วก็ Psycho Vulture เนี่ยมาลุมถึงกินซากนะครับพวกอลันบรูคส์เนี่ยตัวละครนำฝั่งมนุษย์ในเรื่องเนี่ยก็พยายามหนีไงหนีไปหนีมาเนี่ยเหมือนหนีเสือปะจระเข้นะครับ พวกเขาเนี่ย เดินทางไปยังหนองน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตั๊กแตนตัวนี้มันดักรออยู่นะครับ ตัวตั๊กแตนบึงเนี่ยมันพุ่งเข้ามาโจมตี แต่โชคดีที่ดูเหมือนตั๊กแตนตัวนี้จะไม่ตามเหยื่อเมื่อเหยื่อหนีขึ้นบนบกแล้วนะครับมันจะใส่ในน้ำตลอดซะมากกว่าก็ประมาณเนี้ยมันมีอยู่แค่นี้จริงๆอ่ะ มีสัตว์ประหลาดซะเยอะแยะแต่บทมานี่คือเป็นสัตว์ background มากนะครับไอเต่าตัวที่แล้วเนี่ยไอเต่าแมกมาเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากเลยยังเป็นตัว background มากๆอ่ะแต่น้องตัวนี้ก็ยังพอมีบทให้เห็นหน้ามันชัดๆนะครับ โดยทักษะของมันก็มีอยู่อย่างเดียวนี่คือการพลางตัวนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดอยู่ในมุมมนุษย์เนี่ย เราแทบจะมองไม่ออกเลยว่ามันคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นักล่านะครับ ด้วยความที่มันจะจมล่างเนี่ยอยู่ใต้หนองบึงตื้นๆมันจะโผล่ขาขึ้นมามันนอนหงายท้อง โดยตัวขามันจะโผล่มาเหมือนเป็นกิ่งไม้ต้นไม้ซากต้นไม้นะครับ และพอเหยื่อเนี่ยเหมือนพยายาม เดินเข้าไปบริเวณหนองบึงอาจจะกินน้ำหรือว่าเดินข้ามหนองบึงไปเนี่ยก็จะไม่รู้ว่ามันมีตั๊กแตนตัวนี้เนี่ยหลบอยู่นะครับและมันก็ใช้วิธีตะครุบพุ่งขึ้นมาแล้วก็งาบเหยื่อไปนะครับ ที่บอกไปข้างต้นจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็มีทั้ง Psycho Vulture Death Jackal Magma Turtle Silent Jaw ทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยในคลิปเก่าเนี่ยมันควรจะโผล่ในหนังด้วย แต่สุดท้ายก็ถูกตัดออกไปนะครับ เหมือนเขาพยายามโฟกัสที่ฝั่งคนมากกว่าอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งก็น่าเสียดายเนาะขณะคิงคองเวอร์ชันปีเตอร์สันเองก็ยังมีพวกไดโนเสาร์สัตว์ประหลาดมากมายที่เราเห็นอยู่นะครับแล้วก็มี moment โชว์โหดๆด้วย ซึ่งแต่แม้ Kong Skull Island มันก็มีแหละอย่างแมงมุม Mother Long Legs เนี่ยเนาะมันก็โชว์โหดแหละ แต่อุตส่าห์มีโผล่มากมายใน comic เนี่ยเราก็อยากเห็นเนาะ ก็หวังว่าไอแอนิเมชัน Kong Skull Island ที่มีข่าวหรือว่ามันจะมาเนี่ยหวังว่ามันจะมีนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว ตั๊กแตนบึงนะครับอย่างที่บอกไปหน้าตาผมนึกถึงตัว Deep Rising ถึงแม้มันจะไม่เหมือนเลยก็ตามนะครับ อีกตัวหนึ่งแมลงอีกตัวหนึ่งมันเป็นหนอนน่ะ ถึงแม้มันจะใกล้ๆเคียงกันก็เถอะ
Now what?
แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับเจ้าตัวตั๊กแตนตัวนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก็จะกันไปเหมือนเดิมผมแต่งแฟนฟิกไว้เรื่องดีนะครับเป็นแฟนฟิกโนบิตะฮาเร็มนะครับจะเป็น crossover กับเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่ว่าจะจริงจังโคตรๆหรือว่าจะกาวโคตรๆนะครับก็มีก็อดซิลล่าไปแจมแทบทุก fic แหละก็อดซิลล่าต่างโลกก็มี อะไรโนบิตะ Black Phantom โนบิตะเป็นนักฆ่าโนบิตะ crossover กับ Biohazard ที่โนบิตะกลายเป็นชินก็อดซิลล่าด้วยโนบิตะเกิดใหม่โลกของสลามที่มันกลายเป็นก็อดซิลล่า Singular Point หรือว่าโนบิตะเป็น crossover กับ Bleach ที่มี Hollow ก็อดซิลล่า โนบิตะ crossover Attack on Titan ที่มีอุลตร้าแมนด้วยนะครับ crossover กับ Fate Night Fate Zero บ้างแล้วก็มี fic อีวานเกเลียนที่มีก็อดซิลล่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปอ่านได้นะครับลิงก์อยู่ช่อง description ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ